สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็นะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามลาวพัฒนานะครับวันที่ 20 นะครับแอดยินดีด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าผมให้วิ่งรูดที่0เนาะแล้วก็เจาะที่ 07 ตรงๆเน้นๆนะครับก็ยินดีด้วยเนาะนานๆจะมาตัวเน้นนะครับพี่ๆนานๆจะมาตัวเน้นส่วนมากจะมาเลขวิ่งรูดนะครับหรือว่าเลขเด่นตารางเนาะแต่ว่าในวันล่าสุดนั้นมา 07 ตรงๆเน้นๆนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็ยินดีกับพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆวันที่ 20 เช้าให้0กับ 5 ผลที่ออก 317 กับ 12 เนาะหลุดไปไม่มานะครับเช้านะครับบ่ายให้ 6 กับ 7 ผลที่ออก 855 กับ 746 ไม่มาท่านใดเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 74 นะครับ ก็ยังดีที่มาตัวเจาะเนาะนะครับแต่ว่าตัวรูดไม่มารอบบ่าย ส่วนแนวทางในวันที่ 21 นะครับพฤหัสที่ 21 เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ปากกาเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวจะออกไปซื้อนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดสีจางนะครับ เช้าให้ไปที่ 1 กับ 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 7 70 74 78 10 14 18นะครับ3ตัว1 7 8อันนี้ในรอบเช้านะครับ นะครับผม70 78 10เนาะ ส่วน แนวทางในรอบบ่ายนะครับบ่ายเนี่ยผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 1 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 0 02 06 09 12 16 19 3ตัวนะครับ102แนวทางวันพฤหัสนะครับ 02 06 19 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ขอให้แนวทางที่แอดวางให้นะครับปังๆเฮงๆขอให้พี่ๆโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ